มาทำหน้าที่ นะครับของฝ่ายชาย นะครับซึ่งจะมาขอหมายมั่นนะครับเจ้าสาว น้องเปรมของเรา ผมขอยืนยัน ด้วยตำแหน่ง หน้าที่ และก็ความรับผิดชอบ ขอยืนยันในความที่เป็นอา แล้วเห็นหลานได้เดินมาถึงจุดหนึ่ง เห็นเขาตั้งแต่เล็กๆตลอดจนทางด้านการศึกษา นะครับจนถึงขณะเรียนจบแล้วก็มีงานทำประกอบทำอาชีพเป็นอาจารย์อยู่ที่สวนอนันต์วิทยา ผม ภูมิใจกับพี่ชายคนโต อาจารย์ประพลอ่ำทอง ผมภูมิใจมากๆที่ได้มีพี่สะใภ้ท่านอาจารย์สุกัญญาอ่ำทอง นะครับแล้วก็มีหลานชายสองคนคนโต ดร อัตพลอ่ำทองอยู่ไหนครับ คนนี้เป็นพี่ชายคนโตแล้วนี้น้องชายคนที่สอง นะครับพรพลอ่ำทอง ได้เห็น ความรัก เมื่อเช้าได้คุยกับพี่ชายคนโต บอกว่า จะหา สะใภ้ให้ ให้อาอย่างนี้ได้ยากยิ่ง ได้เห็นความรักที่เขา ให้ซึ่งกันและกัน อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าที่จะมีลูกน้องสะใภ้แบบนี้แต่ผมบอกเลยว่าผมภูมิใจกับ หลานป้องหลานต้องมากนะครับที่ได้เจอวันนี้แล้วก็ยินดีที่จะมาทำหน้าที่ นะครับสู่ขอโดยใช้ สายเลือด ดี เอ็น เอ ของผมเนี่ยนะครับว่าหลานชายเป็นคนดี ไม่ดื่มไม่สูบไม่กินไม่เที่ยวแล้วเป็นคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจแล้วก็ยืนยันได้ว่าผมก็ได้ค้นพบว่าผมมีหลานสะใภ้ที่ดี มากก็ต้อง ขอบอกกับคุณพ่อ ท่านผู้ใหญ่ประทวนแล้วก็คุณแม่อัมพา นะครับ ชาวล้านนะครับแล้วก็ชาวซ่านนะครับพร้อมกับ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับที่เป็นญาติพี่น้องว่าเรา อ่ำทองนะครับจะเป็น ทองแผ่นเดียวกันผมมาจากสุโขทัยนะครับนำบารมีของท่าน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับมาพบกับพ่อ ชาวพื้นที่พ่อขุนเม็งรายผมคิดว่าทั้งสองท่านก็ได้ทำร่วมกันตลอดวันนี้ก็ขอยืนยันด้วยศักดิ์ศรีนะครับว่าเราจะทำหน้าที่ นะครับให้ดีที่สุด วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประกาศของความพิธีมั่นแล้วคาดว่าไม่นาน ทราบจากคุณพ่อว่าเดือนพฤศ